การเรียนการสอนและการเรียนรู้ภาษาต่างคนรวมพลังลดโลกร้อนนะคะ Save the World ก็จะแสดงถึง เรามีกลุ่มเยาวชนฟ้าสว่างนะคะโดยอาจารย์อภิยาบุญยรัตน์เสรณีเป็นที่ปรึกษาของกลุ่มและได้ดำเนินการแต่ว่าเป็นขบวนที่แสดงถึงการขับขี่ปลอดภัย Road Safety ซึ่งเป็นโครงการของโรงเรียนเช่นเดียวกันเรามีการรณรงค์ในเรื่องของการขับขี่นะคะเป็น กลุ่มเยาวชนโอกาสกับเยาวชนทุกๆคน ป้ายสำนักงานปปส.ก็จะแสดงถึงชีวิตได้เริ่มต้นถ้าทุกคนให้โอกาส และก็เป็นป้ายจากสำนักงานเขตพื้นที่มัธยมศึกษาเขต 17 จันทบุรี พวกเราขอต่อต้านและไม่ขอยุ่งเกี่ยวกับอบายมุขทั้งหลายและเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดและอบายมุขต่างๆรวมทั้งแสดงถึงความเป็นเยาวชนที่ตั้งใจศึกษาเล่าเรียนนะคะเพื่อที่จะได้ประสบความสำเร็จและเป็นประชาชนที่มีคุณภาพต่อไปนะคะขบวนสุดท้ายตรงนี้เป็นกลุ่มเยาวชนฟ้าสว่างนะคะที่จะแสดงพลังของเยาวชนไทยพลังของเรียนโรงเรียนการสอนแล้วเราก็ยังฝึกให้นักเรียนนั้นได้ทำกิจกรรมต่างๆเพื่อที่จะได้รู้จักการทำงานที่เป็นประโยชน์แล้วก็ทำงานร่วมกับผู้อื่นได้นะคะกลุ่มเยาวชนฟ้าสว่างนั้นจะมีกิจกรรมหลายๆด้านไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ รวมทั้งถึงการคุ้มครองผู้นั้นได้รับรู้ข่าวสาร ได้รู้จักเลือกรู้จักใช้และก็ใส่ใจฉลากสุขภาพของผู้บริโภคของไทยด้วยนะคะขบวนต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องชาวขลุงได้ชมกีฬาสีประจำปีพ.ศ. 2554 ของโรงเรียนขลุงรัชดาภิเษกซึ่งจะประกอบไปด้วยสีเหลือง สีแดงสีเขียวสีฟ้าและสีเขียวโดยการนำของท่านผู้อำนวยการโรงเรียนขลุงรัชดาภิเษกคือท่านผู้อำนวยการสิริพงษ์คงดีนะคะเพราะฉะนั้นในปีนี้ทางโรงเรียนขลุงรัชดาภิเษกขอแสดงพลังและศักยภาพของนักเรียนโรงเรียนขลุงรัชดาซึ่งเป็นโรงเรียนเฉลิมพระเกียรติหนึ่งในจำนวน 9 แห่งทั่วประเทศไทยนะคะโรงเรียนรัชดาภิเษกในประเทศ